สวัสดีครับ วันนี้จะพามาแนะนำ สำหรับมือใหม่นะครับ ที่ต้องการเล่นรถสเกลนะครับ ว่าจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างแล้วก็ จะต้องเริ่มทำยังไงนะครับ จะเริ่มเล่นเป็นแบบไหนยังไงนะครับ สั้นๆเลยนะครับ อันนี้ก็คืออันนี้เป็นรถยี่ห้อ Accel นะครับ รุ่น SCX 10 รุ่นแรกเลยนะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นรถพร้อมเล่นนะครับ รถพร้อมเล่นก็แปลว่ารถที่ มี อุปกรณ์ไฟมาแล้วอย่างเช่นพวก speed ก็คือเป็นชุดที่ ทำให้ เดินหน้าถอยหลัง servo ก็คือจะทำให้รถ ล้อเนี่ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็มอเตอร์ทำให้ รถขับเคลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ ก็คือนี้เขาเรียกว่าชุดไฟ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมีรีโมทก็คือเป็นตัววิทยุบังคับให้ด้วยนะครับ ก็ อันดับแรกก็คือ นี่เป็นรถ RTR นะครับ เวลาซื้อมาปุ๊บเนี่ยก็เดี๋ยวเรามา ลองดูนะครับว่าจะ มีอะไรยังไงบ้าง แล้วก็ถอด อันนี้ออกมา อันนี้เป็นคลิปนะครับ คลิปนี้บางทีส่วนใหญ่เขาจะให้มาเป็นสีดำนะครับ นี่ สีดำแล้วก็ วางไว้มันก็จะชอบหายนะฮะ บางคนก็อาจจะเอาตัว cable tie มารัดไว้เนี่ย มันจะได้เป็นที่สังเกตได้เป็นหลาย ๆ สีนะครับ นี่ก็เปิดออกมานี่เวลาคลิป มาปุ๊บส่วนใหญ่ก็จะมี4คลิป อันนี้ก็เป็นรถ body on นะครับ ก็ เปิดออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็จะต้องไปชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยก็ ต้องดูว่าอันนี้เขาเรียกว่าแจ็คดีนนะครับ แจ็คดีนเนี่ยอย่างเงี้ยสีแดงๆอย่างงี้ เสียบเข้าไปอย่างนี้ ก็ไม่ยากเพราะว่าเราจะเสียบผิดไม่ได้เลย เพราะว่าหัวมันจะมีแบบขวางกับแบบขวางกับแบบเนี่ยเป็นรูอย่างเงี้ย ก็เสียบอย่างนี้ได้เลย ประมาณนี้แล้วก็ ก่อนใช้แบตเตอรี่เนี่ยก็ชาร์จก่อนนะครับ สิ่งที่ซื้อรถ มาแล้วจะต้องซื้อเพิ่มเนี่ย ก็ถ้าเป็นยี่ห้อ Accel เนี่ยก็คือแบตเตอรี่กับเครื่องชาร์จนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ใช้แบตเตอรี่ LiPo นะครับแบต LiPo เนี่ยและแบต LiPo เนี่ย ไม่ว่าเครื่องชาร์จจะดีแค่ไหนยังไงเนี่ยเวลาเราชาร์จเนี่ยเขาแนะนำว่าให้อยู่กับมันนะครับไม่ใช่ชาร์จแล้วออกไปนู่นนี่นี่นู่น เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่มันไม่ตัดเนี่ยมันก็อาจจะ เกิดความเสียหายหรือไฟไหม้หรือว่าอะไร ได้เป็นไปได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นเครื่องชาร์จแบบ balance นะครับ balance cell ก็คือมันจะค่อยๆชาร์จแบตเตอรี่เนี่ย ให้มันเต็ม โดยที่ ไม่ได้เร่งกระแสไฟเพื่อที่จะให้เข้าในแบตเตอรี่โดยเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มีความเสี่ยงน้อยในการที่ชาร์จนะครับในการที่จะเกิดอันตราย แต่ว่าก็ยังไงก็อยู่กับมันดีกว่านะครับ ก็ระยะเวลาชาร์จก็ประมาณสัก แล้วแต่มิลลิแอมป์นี่อันนี้ 2,200 มิลลิแอมป์เนี่ยก็อาจจะใช้เวลาสัก 1 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าเวลาเล่นกับพวกรถสเกลเนี่ยมันก็จะใช้ แบตเตอรี่ไม่เปลืองนะครับมันอยู่ที่หลาย ๆ อยู่ที่พื้นที่ด้วยว่าเรา ไปเล่นแบบพื้นที่เรียบๆวิ่งช้าๆไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ไม่เปลืองแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบตเตอรี่ LiPo เล่นแล้วห้ามหมดหมดแล้วเจ๊งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูว่า พอเล่นๆไปปุ๊บเนี่ยก็ สังเกตว่ารถเราเริ่มช้าเนี่ยเราก็หยุดเล่นนะครับ แล้วก็เอาแบตเตอรี่ไปชาร์จ แล้วก็มาเล่นใหม่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเล่นจนแบบว่าจนแบตเตอรี่หมดเลยเนี่ยรถไม่ขยับไม่เขยื้อนเลยเนี่ยก็มีโอกาส แบตเจ๊งสูงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเอารีโมทมาใส่ แบตเตอรี่แล้วก็ลองเล่นนะครับอันนี้คือรีโมทที่ให้มากับรถนะครับ ก็จะมี ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับรีโมท ตัวนี้ก็ใส่แบตเตอรี่ด้านท้ายนี่นะครับ ใช้ 2A 4 ก้อนนะครับ อันนี้เป็นแบตชาร์จนะฮะแล้วก็แบตนี้ก็อยู่ที่เราที่ว่าจะใส่แบบชาร์จหรือไม่ชาร์จก็ได้นะครับ แล้วก็พอมีแบตเตอรี่พร้อมเสร็จปุ๊บก็อันดับแรกก็คือเราต้องเปิดสวิตช์ก่อนนะครับ เปิดสวิตช์นี้ ปุ๊บไฟติดแล้วนะครับ ไฟติดคราวนี้ก็ ใส่ แบตเตอรี่นะครับ เสียบเข้าไป ปึ๊บได้ยินเสียงดังนะครับ ติดๆนะครับ แล้วก็ปล่อยให้เสียงมันหยุดก่อนนะครับ อันนี้เป็นที่วางแบตเตอรี่แล้วก็รัดให้แน่นก่อน ช่างมัน ก็วิธีใช้รีโมทนะครับนี่ครับเขาเรียกว่ารีโมทนะครับ ก็วิธีใช้ก็คือ สมมุติว่าเรา กดตัวรีโมทเนี่ย ดันเข้าหาตัวนะครับรีโมท ดันเข้าหาตัว อย่างนี้ รถมันก็จะเดินหน้าเห็นล้อมันหมุนไปข้างหน้านะครับเดี๋ยวลองดูนี้ รีโมทเข้าหาตัวนะครับ ก็ กดไปปุ๊บ อ้าวเดินหน้านะครับถ้า อยากจะถอยหลังนะครับก็ดันนิ้วไปข้างหน้า ดันนิ้วไปข้างหน้านี้นะครับ นี่รถก็จะถอยหลังเห็นไหมฮะ ลองดูนี้ กดมาหน้า ไปกดเข้าหาตัว ล้อหมุนไปข้างหน้านะครับ นี่คือรถจะเดินหน้าถ้าอยากจะถอยหลังก็ ดันนิ้วชี้ออกไปอย่างนี้ อันนี้ความเนียนหรือว่าเวลาเราไต่อะไรที่มัน เป็นสะพานหรืออะไรประมาณนี้ก็อยู่ที่นิ้วแล้วก็ค่อยๆไต่นะครับ ให้ค่อยๆกดประมาณนี้ ก็อันนี้ก็คือ ใส่แล้วก็เล่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำว่าข้างในมันมีอะไรยังไง บ้างนะครับสำหรับตัวชุดไฟที่เขาเรียกว่าชุดไฟนะครับ ก็เดี๋ยว อันดับแรกก็คือ servo เรามา servo อันนี้ servo ก็จะทำให้รถทำให้ล้อเนี่ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะครับดู เมื่อกี้ลืมแนะนำเรื่องการเลี้ยวเมื่อกี้เดินหน้าถอยหลังมาแล้วนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากให้รถเราเลี้ยวนะครับ เดี๋ยวปรับนี้ลงมาหน่อย สำหรับ การวิธีใช้รีโมทนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะให้ รถเราเลี้ยวนะครับเราถือรีโมทอย่างเงี้ยแล้วก็ บังคับถ้าหมุนไปข้างหน้าถ้าหมุนไปข้างหน้านะครับหมุนไปข้างหน้านี้ รถก็จะเลี้ยวขวานะครับ ถ้าหมุนซ้ายถ้าหมุนทวนเข็มนาฬิกาอย่างนี้รถก็จะ เลี้ยวซ้าย ขวา ซ้ายขวานะครับเดินหน้าก็คือ ดันนิ้วเข้าหาตัว จะเดินหน้า ถอยหลังก็คือ ดันนิ้วออกไปจากตัวมันจะค่อยๆถอยประมาณนี้นะครับ ก็หลังจากนั้นก็เดี๋ยวเราจะมาดูชุดไฟชุดไฟก็คืออันนี้ servo นะครับ servo ทำให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับนี่ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ย ถ้าเป็น servo ที่มีแรงดึงสูงเนี่ยปกติคนที่เล่นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยก็จะเปลี่ยน servo เมื่อ servo เสียเนี่ย ก็จะไปเลือกใช้ servo ที่เป็น servo กันน้ำนะครับแล้วก็มีแรงดึงเยอะๆอาจจะสัก 20-30 กิโลเพราะว่าเผื่อเราเล่นแล้วแบบว่า ดินเราไปติดล้อหรือต่อไปในภายภาคหน้าเราจะเปลี่ยนล้อใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้การเลี้ยวเนี่ยการตอบสนองได้ดีขึ้นอันนี้เห็นไหมว่ามันอาจจะค่อนข้างช้านะครับมันไม่ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะแต่ว่าก็ใช้ได้นะครับ2ก็คือมอเตอร์นะครับอันนี้ก็คือมอเตอร์ จะทำให้รถเราเดินหน้าหรือถอยหลังนะครับก็คือมอเตอร์นี่แหละ มอเตอร์เดินหน้าถอยหลัง มอเตอร์นี้ก็จะเป็นมอเตอร์เขาเรียกมอเตอร์ brush นะครับ brush เป็นแปรงถ่าน ก็คือเราเล่นรถสเกลเนี่ยเราไม่ต้องการความเร็วมากนะครับ เพราะฉะนั้นปกติเราเล่นก็เล่นแบบช้าๆไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็เป็นมอเตอร์ที่เขาเรียก turn สูงนะครับ มันก็จะไม่เร็วนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ speed speed ก็คือตัวนี้ speed นี่จะทำให้รถเดินหน้าหรือถอยหลังนะครับเรียก speed หรือ ESC นะครับ ส่วนใหญ่ก็ระยะหลังเนี่ยเขาก็จะทำมาเป็นกันน้ำกันสมดละ แล้วก็ตัว speed เนี่ย สำหรับรถสเกลเนี่ย เขาก็จะเป็น speed แบบที่มันเป็นแบบ drag brake นะครับ drag brake ก็คือสมมุติถ้าเกิดว่าเรา ขับรถลงจากทางชันเนี่ยมันก็จะ พอเราปล่อยคันเร่งปุ๊บเนี่ยมันก็จะหยุดเองโดยอัตโนมัตินะครับ มันก็จะทำให้แบบว่าเรามีเวลาที่จะ วางแผนได้ว่าเราจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา พอลงมาแล้วถ้าเกิดว่า ไม่มี drag brake เวลามันวิ่งลงมาไหลลงมาเรื่อยๆเนี่ยบางทีแบบว่าวางแผนไม่ทันนะครับ เดี๋ยวรถจะ เสียอาการนะครับ เพราะฉะนั้น รถสเกลเนี่ยหลักๆก็คือจะต้องมี drag brake มันจะได้ ง่ายกับเราในการเล่นนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่จะต้องมีสำหรับมือใหม่อีกอย่างหนึ่งก็คือ อันนี้ตัวถอดล้อนะครับ เป็นไขควงสำหรับถอดล้อ นี้ เนี่ยแล้วก็ไขล้อออกมาแล้วคือ อันนี้หมุนออกก่อนแล้วก็ยังมีน็อตข้างใน อันนี้ต้องใช้เพราะว่า เล่นๆไปมันก็จะคลายได้นะครับ ตัวล้อ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ ประแจแบบหกเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยม มี ขนาด 1.5 2 2.5 3 นะครับ ซึ่งเป็นหกเหลี่ยมที่ คนที่เล่นสเกลเนี่ยควรจะมีใช้นะครับ หกเหลี่ยมก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหกเหลี่ยมที่เป็นรูปตัว L เนี่ยมันก็จะทำงานยากนะครับ เวลาไขแล้วก็ เราถ้าเป็นแบบว่าเป็นด้ามอย่างนี้มันก็จะไขได้ง่ายหน่อยโอเค ก็ หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับ สั้นๆสำหรับการเล่นรถสเกลสำหรับมือใหม่นะครับ เดี๋ยวไว้เราจะมาแนะนำเรื่องอื่นๆให้ รู้สำหรับคนที่เล่นสเกลแบบเป็นอยากจะประกอบรถเองเป็นชุด kit อะไรประมาณนี้เดี๋ยวเป็นคลิปหน้าเดี๋ยวจะมา แนะนำสำหรับ รถ พร้อมเล่นก็ประมาณนี้สั้นๆนะครับ เล่นไม่ยากนะครับ คนที่จะเข้ามาเล่นเนี่ยก็ ตัดสินใจได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อแนะนำของทางโรงงานเขาเนี่ยก็คือก่อน ที่คุณจะเล่นเนี่ยที่ได้รถมาปุ๊บเนี่ยก่อนที่จะใส่แบตเตอรี่ที่จะเริ่มเล่นเนี่ย ได้รถมาสิ่งแรกก็คือควรจะต้องเช็คน็อตก่อนนะครับ ทุกตัวเลยในรถของเขานะครับ หรือว่าจะเป็นว่า พวก แหมถ้าเกิดว่าจะแกะเฟืองมาในเบื้องต้นเนี่ยสำหรับคนที่เล่นใหม่เนี่ยก็จะยากลำบากนะครับ ให้เล่นไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆศึกษาดูก่อนแต่ว่าอันดับแรกก็คือที่ควรจะ เช็คก็คือน็อตทุกตัวในรถนะครับแล้วก็ยังดูว่าน็อตตัวไหนที่มันเป็นการยึดระหว่างโลหะกับโลหะเนี่ยก็ให้ใช้พวก Loctite นะครับสีน้ำเงินนะครับโฮมโปรมีขายนะครับเอาแบบว่าที่มันถามบอกเขาว่าแบบว่าที่มัน ใส่กับเกลียวแล้วมันถอดได้ง่ายนะครับมันจะมีแบบถอดง่ายกับถอดยากนะครับก็ประมาณนี้นะครับสิ่งที่ต้องใช้นะครับอย่าลืมที่อาจจะต้องซื้อก็มีแบตเตอรี่เครื่องชาร์จ แล้วก็ตัว ไขล้อเบอร์7นะครับเบอร์7เบอร์7แล้วก็ตัวชุดหกเหลี่ยมที่ต้องมีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับไว้เดี๋ยวเราคลิปหน้าเราเจอกันเรื่อง รถสเกลที่เป็นชุดคิดกันบ้างครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ